สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้วครับ วันนี้เริ่มต้นที่สตูล พามาที่ร้านสโตยโดยเซน เป็นร้านทำเค้กจำปาดะเจ้าแรกของประเทศไทย จนกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล เจ้าของร้านคือคุณธิตาภาประทีปรัศมี หรือคุณเซน ร้านอยู่ริมถนนสายละงูทุ่งว่าตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูล คุณเซนคือสุภาพสตรีท่านนี้ครับ เล่าให้ฟังว่าตั้งใจนำจำปาดะซึ่งเป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดสตูลมาทำเป็นขนมเค้ก เพราะต้องการให้จำปาดะเป็นที่รู้จัก เมื่อนึกถึงจำปาดะให้นึกถึงสตูล ต่อมาก็พัฒนาต่อยอดทำผลิตภัณฑ์จากจำปาดะและขนมพื้นเมืองต่างๆ จนทำให้ร้านสโตยโดยเซน กลายเป็นร้านของฝากประเภทขนมขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล ขนมที่ทำจากจำปาดะมีมากมายหลายอย่าง ทั้งคุกกี้จำปาดะ บราวนี่จำปาดะ ขนมเปี๊ยะจำปาดะ ชิฟฟ่อนจำปาดะ เค้กหม้อแกงจำปาดะ คัพเค้กไส้สังขยาจำปาดะก็มี นอกจากนั้นยังพยายามคิดค้นขนมต่างๆ ที่มีจำปาดะเป็นส่วนประกอบ มีออกมาใหม่ๆให้ลูกค้าตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อ ก็จะได้มีขนมที่เรียกว่าเข้ามาทุกครั้ง มีของใหม่ให้ชิมเสมอ นอกจากจำปาดะแล้วยังมีผลไม้อื่นๆ เช่นกระท้อน อินทผลัม สับปะรด เอามาทำเป็นขนม หลังจากทำให้จำปาดะเป็นที่รู้จักแล้ว ยังทำเครื่องดื่ม โดยนำผลไม้ท้องถิ่นมาเป็นเครื่องผสม เช่นกรีนทีลิ้นจี่ โกปีมะขาม มอคค่านมมะพร้าว สมูทตี้จำปาดะ ทุกอย่างมีรสเอกลักษณ์เฉพาะตัว ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 7:30 นถึง 6 โมงเย็น
มิตรรักจำปาดะ มิตรรัก
ทุกอย่างหน้าตาดีหมดครับ ทั้งร้านและสินค้า นอกลู่ต่อมาไปอุบลราชธานี สวนสัตว์อุบลฉลองครบรอบ 10 ปี และต้อนรับเทศกาลงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปีนี้ โดยการจัดทำทุ่งดอกเทียนกว่า 100,000 ดอก บนเนื้อที่ 500 ตารางวา ภายใต้หัวข้อ ทุ่งดอกเทียนเรืองแสง หนึ่งเดียวในโลก เพื่อให้สอดคล้องกับจังหวัดอุบลราชธานี ที่เป็นเมืองแห่งแสงแรก แสงธรรม แสงเทียน และแสงโซลาร์เซลล์ลวดลายสวยงามของทุ่งดอกเทียน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือวัดเรืองแสง และภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ผาแต้ม ดอกเทียนสวยงามที่เห็นอยู่นี้ทำจากลูกโพสีที่มีรูปทรงเหมือนฟักทองลูกเล็กๆ โดยนำลูกโพสีไปจุ่มเทียนสีต่างๆ เหมือนเป็นแม่พิมพ์ เมื่อเทียนหลุดจากลูกโพสีก็จะได้เทียนรูปทรงเหมือนดอกไม้ ดอกเทียนกว่า 100,000 ดอกทำด้วยมือทุกดอกตอนกลางคืนดอกเทียนจะสะท้อนแสงอย่างที่เห็นเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวสามารถชมความสวยงามของทุ่งดอกเทียนได้ตอนกลางวันตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 4:30 นส่วนตอนกลางคืนทุ่งดอกเทียนจะเรืองแสงแบบนี้ครับเข้าชมได้เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที ชมได้ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 6 สิงหาคม
เรานำคอนเซปต์จริงๆมาจากวัดภูพร้าวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากผาแต้มครับ จริงๆเราตั้งใจทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเราพยายามหลายๆปีครับ อยากจะให้ทุ่งเรืองได้เป็นดอกเทียนเรืองแสง ก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ อยากให้นักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดที่มาเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลนะครับ แวะมาเที่ยวชมความอลังการของทุ่งดอกเทียนเรืองแสงนะครับหนึ่งเดียวในโลก
ดอกเทียนในที่นี้หมายถึงดอกไม้ที่ทำจากเทียนนะครับไม่ใช่ดอกจากต้นเทียน น้องรู้ต่อมาไปอยุธยา ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มแล้วครับที่เห็นอยู่นี้เป็นขบวนแห่ของชาวบ้านตำบลตลิ่งชันและตำบลคุ้งลานอำเภอบางปะอินรวมเบ็ดเสร็จ 11 หมู่บ้านขบวนเรือแห่เทียนพรรษาล่องไปตามคลองโพ มุ่งไปทางปากคลองเชื่อมต่อแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านทั้ง 11 หมู่บ้านของอำเภอบางปะอิน ทุกลำร้องรำเปิดเพลงสนุกสนานกันเต็มที่ งานนี้เจ้าภาพก็คืออบต.ตลิ่งชันและอบต.คุ้งลาน เรือในขบวนแห่เป็นเรือพื้นบ้านที่ใช้ในชีวิตประจำวันจำนวนเกือบ 50 ลำตกแต่งด้วยดอกไม้ประดิษฐ์จากดอกสโหนซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนในชุมชนต้นเทียนพรรษาทั้งหมดนำไปถวายพระที่วัดขนอนเหนือและวัดขนอนใต้การแห่เทียนพรรษาทางน้ำไม่ใช่แต่คนในเรือเท่านั้นที่มีความสุข คนที่มีบ้านอยู่ริมสองฝั่งคลองก็สนุกด้วย อย่างยายหลานคู่นี้ครับคนในเรือรำ ยายหลานบนชายฝั่งก็ออกลีลาตาม พอดีเจในเรือเปิดเพลงร้อนแรง นางรำเต้นแรงตามเพลง สาวน้อยเต้นสู้แต่ถึงตอนนี้ยายต้องปล่อยหลานลงดินซะแล้ว คนเต้นเป็นเด็กจิ๋วครับไม่ทราบว่ายายอุ้มไม่ไหวแล้ว น้องรู้ต่อมาไปชลบุรี ชาวบ้าน3ชุมชนในพื้นที่ชุมชนวัดใหม่อยู่สงัดบ้านเขากระทิงและบ้านเนินสามัคคีร่วมใจตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีร่วมกันแห่เทียนพรรษาประจำปี 2566 มีชาวต่างชาติเดินในขบวนแห่ตามหลังคณะกลองยาวด้วย ความพิเศษของขบวนแห่ขบวนนี้ก็คือเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาที่มีเรือเร็วร่วมขบวนด้วย เรือสองลำที่ร่วมขบวนแห่เป็นเรือสปีดโบ๊ทและเรือท้องแบน เป็นเรือที่ใช้ท่องเที่ยวและตกปลา นำรถสองคันที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มาลากเรือที่มีต้นเทียนพรรษาอยู่บนเรือ แล้วนำต้นเทียนพรรษาถวายวัดใหม่อยู่สงัดและวัดทรงเมตตาวนาราม ผู้ใหญ่บ้านพูดถึงการจัดขบวนแห่ ที่มีเรือเร็วร่วมขบวนด้วยว่าเพราะที่บ้านมีธุรกิจให้เช่าอู่จอดเรือจึงนำเรือมาช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของชุมชน
ก็จริงๆแล้วก็คือที่บ้านประกอบธุรกิจการเป็นอู่จอดเรือ มันสามารถที่แบบว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวขบวนแห่เนี่ยก็จะเป็นรถแห่ธรรมดา แต่ทีนี้ว่าเราก็ใช้สิ่งที่เรามีเป็นความคิดสร้างสรรค์แปลกแหวกแนวไปอะค่ะ
ทำบุญด้วยโฆษณาชุมชนด้วย นอกลู่ต่อมายังอยู่ชลบุรีครับแต่เป็นที่อำเภอเมือง เทศบาลตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จัดงานประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษา ดูขบวนแห่เทียนพรรษาครับนอกจากผู้ใหญ่ทั้งเต้นทั้งรำกันอย่างสนุกสนานแล้ว ยังมีนางรำเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลดอนหัวล่อ นอกจากนั้นยังมีขบวนกลองยาว ขบวนรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ขบวนรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก และที่ขาดไม่ได้ช่วงนี้ขบวนรณรงค์งดดื่มเหล้าเข้าพรรษา ได้รับความสนใจจากประชาชนสองข้างทาง ยาวกว่า2 กิโล เสร็จแล้วเข้ามาตั้งแถวอีกครั้งในวัดดอนดำรงธรรม ภายในวัดก็ยังมีการเปิดเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนานทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่คนที่สนุกที่สุดเห็นจะเป็นครูต่างชาติท่านเนี่ยครับเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ครูทอมครับบอกว่ารักเมืองไทยรักเพลงไทย รักทุกอย่างที่เป็นไทย
I love Thailand. I love everything about Thailand. Thailand is beautiful. I love Isan music. I love traditional music. So, and I love dancing with the children. You see them, see them, I see. See the other thing me. Hey, hey. Hey. Yeah.
อาการแบบนี้ ถึงเวลากลับบ้านเมื่อไหร่ ร้องไห้ตาบวมแน่นอน นอกลู่ส่งท้ายไปพิษณุโลก มาที่วัดบึงกระดานตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลพร้อมด้วยคุณครูนำเทียนพรรษามาถวายพระเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ท่านเจ้าวาดบอกว่าช่วงนี้แต่ละวัดมีผู้นำเทียนพรรษามาถวายมากมาย คาดว่าในช่วงวันหยุดยาว 6 วันนี้ จะมีคนเข้าวัดทำบุญ ถวายเทียนพรรษาอีกเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อบอกว่า สมัยนี้วัดไม่ได้จุดเทียนเพื่อแสงสว่างเหมือนสมัยโบราณแล้ว ถ้าเปลี่ยนจากถวายเทียนมาเป็นถวายหลอดไฟ หรือไฟโซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์น่าจะดีกว่า ปลอดภัยกว่า การจุดเทียนหากลืมดับ หรือดับไม่สนิท อาจทำให้เกิดไฟไหม้วัดได้ ถ้าถวายไฟโซลาร์เซลล์ ทางวัดนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ทั้งติดตั้งตามมุมอับมุมมืด เนื่องจากวัดบางแห่งไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ที่สำคัญเดี๋ยวนี้ค่าไฟสูงเกินกำลังวัดจะจ่ายแล้ว
แต่จะว่าไปแล้วการถวายเทียนจำนำพรรษาเราก็รักษาประเพณีกันเข้าไว้พอประมาณถ้าญาติโยมอยากจะถวายจะเปลี่ยนจะแปลงเป็นหลอดไฟ ไฟตุ้มไฟหลอดหรือท่านใดมีศรัทธามากมายจะถวายเป็นโซลาร์เซลล์มันก็ได้ที่เป็นแผงเป็นเสาที่ใช้ตั้งก็ให้ความสว่างไสวแก่ทางวัดญาติโยมไปมาก็สะดวกสบาย
หลวงพ่อชัดเจนทันสมัยมากครับ ต้องการอะไรก็บอกญาติโยมตรงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่